สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำข้าวต้มนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เทข้าวใส่ที่ตวงก่อนนะคะหนึ่งถ้วย แล้วก็เทลงหม้อหุงข้าว
เราก็จะเทข้าวใส่ที่ตวงอีกรอบหนึ่งนะคะ รวมทั้งหมดเป็นสองรอบนะคะ ข้าวมันน้อยนะคะ แล้วก็เพิ่มข้าวอีกนิดนึง ขั้นตอนที่สองนะคะ เราก็จะเทน้ำเพื่อล้างข้าวนะ
ล้างข้าวด้วยน้ำสองรอบ แล้วเราก็เอาน้ำไปเททิ้งค่ะ พอล้างเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำเพื่อหุงข้าว แล้วเราก็กะระยะน้ำเพิ่มน้ำอีกนิดนึงค่ะ เตรียมหุงข้าวกดสวิตช์ลง เราก็รอให้ข้าวสุกค่ะ
ขั้นตอนที่สาม เรามาร้านค้านะคะ เพื่อมาซื้อผักและแครอท ขั้นตอนที่สี่ ล้างผักให้สะอาดนะคะ เพื่อจะนำไปหั่น เราล้างผักด้วยน้ำสองรอบ เสร็จแล้วเราก็เทน้ำทิ้ง ขั้นตอนที่ห้า เรามาปอกเปลือกแครอทค่ะ พอปอกเปลือกแครอทเสร็จแล้ว เราก็นำแครอทมาหั่นเป็นชิ้นยาวๆค่ะ แล้วนำแครอทมาหั่นเป็นลูกเต๋าชิ้นเล็กๆค่ะ
ขั้นตอนที่หก เราก็จะนำผักมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ
ขั้นตอนที่เจ็ด เรานำกระเทียมมาตำให้ละเอียดค่ะ แล้วเราก็มาตั้งหม้อรอน้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้วใส่รสดี ใส่ซอสฝาขาวสองช้อน ใส่ชูรสนิดนึง พอน้ำเดือดแล้วใส่ข้าวตามใจชอบเราเลยค่ะ แล้วเราก็นำแครอทมาใส่ค่ะ พอข้าวสุกแล้วนำผักมาใส่นิดนึง เสร็จแล้วเรามาตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปในกระทะแล้วรอให้เดือด พอกระทะร้อนแล้วเรานำกระเทียมลงไปในกระทะ แล้วก็ผัดผัดรอให้มันสุก พอกระเทียมเหลืองแล้วเราก็ตักใส่ถ้วยเลย ขั้นตอนต่อไปเรามาเก็บพริกเพื่อเตรียมทำพริกน้ำปลากันค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาหั่นพริกกันค่ะ
พอหั่นพริกเสร็จแล้วเราก็ใส่ผงชูรสลงไปนิดนึงค่ะ ตามด้วยมะนาว ตามด้วยน้ำปลาตามใจชอบค่ะ
พอเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่กระเทียมเจียว แล้วก็ผัก แล้วก็เชิญรับประทานได้เลยค่ะ